ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว AD4D บวกนะครับ หรือ AD4D Plus นะครับ โดยจะใช้เครื่องที่ทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีด้วยกันถึง 2 หัวเป็นหัว KSM9 และหัว Beta 58A คอยาวนะครับ นี่ครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตัว KSM9 นะครับ เช็ค เช็คทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นี่ก็เสียง KSM9 นะครับ เดี๋ยว test หน้าลำโพงนะครับ จอหน้าลำโพงนะครับ จอทวิตเตอร์นะครับ ตัวไมค์ยังเปิดอยู่นะครับ เห็นตัวเลขขึ้นไหมครับ นี่ครับ 694 นะครับ เดี๋ยวมาฟังตัว Beta 58A นะครับ ตัวไมค์เปิดนะครับ 753 นะครับ ฟังนะครับ เช็ค เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นี้หัว Beta 58A นะครับ จะมา test หน้าลำโพงนะครับ จอทวิตเตอร์นะครับ ตัวไมค์ยังเปิดอยู่นะครับ โอเคนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อ 098-250-7909 ครับ สวัสดีครับ